เอา
แหมสวัสดีครับ
ขนมมาแล้ว
เนี่ยเช้าวันนี้นะครับ ป้าบัวแก้วนะครับก็เอาขนมมาขาย
จ้า ค่ะเอายก
เนี่ย เอาขนมมาขายร้านค้าที่อยู่ในชุมชน
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกแหละครับว่าพวกเรากำลังสร้างสังคมชุมชน รอบตัวเราด้วยการให้แล้วก็แบ่งปัน
จ้ะ
ไหนป้าบัวแก้วเอาขนมมาขายเขากี่ห่อเนี่ย
มาขาย100ค่ะ100 ห่อจ้ะ
เอามา100 ห่อ
จ้ะแล้ว
พอขายเสร็จปรากฏว่าป้าบัวแก้วที่ผมเห็นแล้วไม่ซื้อทาน
ก็แลกถ่านเขา
เอาขนมแลกกระทานเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
บาง้ทีเราก็แบ่งปันกันนะคะแลกกันกินได้ค่ะ
นี่เอาเมื่อวานนี้ผมเห็นป้าบัวแก้วก็บอกว่าเอาขนมแลกกระทานแล้วแลกอะไรอีก
แลกผักด้วยค่ะ
แลกผัก
จ้า
เอาไปกินที่บ้าน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่พอดีเดี๋ยว
เราไม่ต้องไปใช้เงินเลยค่ะทุกวันเนี่ยเราขายขนมก็ไม่ต้องลงทุนนะคะ ป้า ป้าดูนะ ไม่ต้องลงทุนเขาเอามาลงให้ก่อนแล้วก็เอาไปขายค่ะ ป้าจะหาบขายก็มีหาบให้
อันไหนที่จะแบ่งปันกันกินแลกกันกินก็ได้
แล้วตกเย็นก็มาเก็บตังค์ป้า แบ่งปันคนไทยไม่มีให้เขาแล้วก็มาบอกเจ้าของเขาอ๋อนี่พอดีคนเขาไม่มีตังค์ซื้อ
นะ
เจ้านี้ก็แบ่งปันอย่างเดียวค่ะแล้วเขาก็มีความสุขค่ะ ป้าลองดูนะเนี่ย
เรากำลังจะช่วยกัน
ไม่ต้องลงทุนอะไรแม้แต่บาทเดียว
เรากำลังมาหาร้านค้ากันที่อยู่ในชุมชน
ป้าขายลอตเตอรี่ป้ายังต้องลงทุน จ้ะ
นะครับ ร้านค้าที่อยู่ในชุมชนเราจะมาช่วยเหลือแบ่งปันกัน
ทำ
แต่ว่าเราไม่ได้เอามาแจกนะ คือถ้าเกิดมาแจกเนี่ย มีเท่าไหร่ก็แจกไม่พอ
ใช่
แต่เราจะเขาเรียกว่าสร้างงานเนี่ยให้กับคน ให้คนได้สร้างอาชีพ
จ้ะ
ได้สร้าง เขาเรียกว่าได้สร้างชีวิตตัวเอง
ดีค่ะดีค่ะ
สร้างอนาคตแปลว่าทุกคนก็ต้องทำนี่คุณป้าขายอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใช่
ขายผลไม้ค่ะ
ขายผลไม้นะ
ป้าต้องลงทุนเนาะ
จ้ะ
ขายผลไม้
เดี๋ยวเราจะบอกป้าว่าเราจะมีผลไม้มาช่วยป้าด้วย หรือป้าทำอะไรก็ได้นะเอาสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข นะครับ เดี๋ยวก็จะไปสัมภาษณ์คุณป้านะ ตอนนี้โอเคขอบพระคุณพี่บัวแก้วครับ
จ้า จ้า